อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพี่น้องสวัสดีรอบดึกนะคะพี่น้องวันนี้ที่ป้างดเอ่อไลฟ์สดก็เพราะว่าป้าปวดฟันด้วยนะคะป้าเป็นรอบเดือนนะคะพี่น้องเห็นบ่ล่ะบ่สบายค่ะพี่น้องนะสิละอ่อนๆแอดปวดฟันกับพี่น้องปวดแขวนะคะผู้เฒ่าเป็นรอบเดือนอีกแล้วนึกว่าสิหายดัดมาเป็นมื้อนี้พี่น้องทั้งสิละโอ้ยเนาะแต่มันคักหลายเออนะคะป้าก็เลยมาอ่าฝากเป็นคลิปให้นะคะพี่น้องนะคะฝากเป็นคลิปกันแล้วกันนะคะรอบดึกนะคะพี่น้องเพราะว่าจะเปิดไลฟ์สดก็เออเกรงใจ เอฟ ซี นะคะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าคนก็ต้องทำงานทำการเนาะปวดแขวกับพี่น้องอุ้ยมาฟ้องหน่อยมาฟ้องหน่อยนะคะอุ้ยเฮ้อพี่น้องเอ้ยนะคะป้าก็เลยนะไม่ได้ทำการบ้านอะไรเยอะนะคะพี่น้องกล่าวว่าเออถ้าพรุ่งนี้ถ้าเกิดอ่าไม่เป็นอะไรมากถ้าไม่ปวดฟันมากก็อาจจะมาไลฟ์สดนะคะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะไลฟ์สดช่องเอ่อเอ่อไอ้นี่นะคะพี่น้องอ่าช่องเอ้ยช่องช่องช่องเอ่อกูรู้กูแฉนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะพี่น้องถ้าเกิดนั่นนะป้าจะไปอ่าไลฟ์ช่องนั้นเลยนะคะมีมากมีน้อยป้าก็ต้องไลฟ์นะคะพี่น้องเพราะว่าทิ้งไว้อ่านานแล้วนะคะวิดีโอ ไม่ได้อัดลงนะคะก็ยังไงก็มาฝากไว้นิดนึงนะคะพี่น้องอ่ะในการที่คนเราเนี่ยนะคะพี่น้องเอ่อป้าได้ยินข่าวว่านะคะดูข่าวคืบหน้านะคะของอะไรนะคะของเออนะคะศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นนะคะคือน่าสงสารน่าสมเพชเวทนาแต่กับพี่น้องนะคะพอผัวนั่งก็ได้นะคะพี่น้องเด้อนะคะเป็นยังไงคะก็จะพูดเหตุผลทำไมนะคะได้ยินข่าวว่านะคะเออศูนย์ศูนย์แปดนะคะยายเนี่ยนะคะ ไปนะคะพี่น้องนะคะเปลี่ยนนามสกุลใหม่นะคะเปลี่ยนนามสกุลนะคะมาเป็นนามสกุลของเจ้าของเองนะคะพี่น้อง <coughs> และเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่น้องป้ากันจึงจะพูดให้ฟังว่า นะคะ อ่าจะต้องวิเคราะห์ว่านะคะศูนย์ศูนย์แปดเออศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่นะคะเออตาเนี่ยนะคะศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยทำอะไรผิดกับยายไว้จะบอกค่ะเออทำไมเนี่ยนะคะยายถึงเจ็บแค้นแล้วก็เกลียดนะคะพี่น้องเพราะว่านะคะศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่เคยปรับตัวเองเลยนะคะไม่เคยปรับปรุงตัวเองนะคะพี่น้องนะคะพากันเนี่ยนะคะอ่าไปยังไงก็นะคะไม่เคยได้สนใจว่าใครจะมานั่งด่าเมียกูกูไม่ได้สนใจนะคะเอออ่ะว่ากันไปเพราะว่าไอ้จุดนี้นะคะยายก็คงจะนะคะระเอือมละอาแล้วนะคะเพราะว่าให้โอกาสแล้วหลายครั้งแล้วนะคะเออตาแกก็ยังไม่กลับมาอีกนะพี่น้องกลับมาแต่ว่ากลับมาไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ยังการทำเรื่องอีกนะฮะพี่น้องถึงบอกไงยายก็เลยบอกว่านะฮะอายแทนเพราะให้คนอื่นเด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยนะคะอ่าคนอื่นเนี่ยมาหามานั่งโดนด่าโดนว่ายายเลยบอกว่าเสียชื่อเสียงนะคะพี่น้องนะคะอ่ายายก็คงคิดว่าไม่เหมาะสมที่จะนะคะเป็นผู้นำนะคะที่ดีของครอบครัวยายเลยตัดสินใจว่านะคะตัดออกจาก นะคะมรดกซะเลย <laughs> นะคะพี่น้องนะคะเออนะตัดออกมรดกจากอ่าเอ่อคนนอนนานะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าอะไรยายก็คิดว่าเออนะเอออยู่กับน้าแตก็สบายนะคะพี่น้องนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องอ่ากังวลอะไรมากมายเพราะว่าน้าแตเขาก็ดูแลนะคะพี่น้องเขาก็เป็นห่วงแม่นะคะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะน้าแตก็ดูแต่นะคะศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่เคยมาเยี่ยมนะไม่เคยมายื่นมือยื่นเงินยื่นทองยื่นอะไรให้มาช่วยมีแต่ไปแสมแพรมนะคะเออนะคะอยู่นู่นน่ะบ้านนู่นน่ะเออลูกสาวอันน่ะสุดที่รักของเขานะคะพี่น้องแต่ไม่ได้สนใจยายเลยนะคะเพราะว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ทำตัวเหลวไหลมาแต่ไหนแล้วนะคะตลอดมาสองปี อ่ะทำตัวไม่ดีนะคะเหินห่างยายมาตลอดไม่ห่วงใยในจุดนี้ทำไมยายเลยบอกว่าตัดสินใจดีกว่านะคะอ่าในเมื่อแยกบ้านไปแล้วนะคะไปอยู่กับนะคะเอออ่าฝั่งนู้นก็ไปอยู่ซะแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะคะเพราะว่ายายก็ยื่นคำขาดนะคะยายให้โอกาสหลายครั้งแล้วแต่นะคะศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่ยอมปรับปรุงตัวเองยังออกมาดั้งบ่นไล่สุดโอ้นะอะไรอาวรณ์คิดถึงจังเลยนะนามสกุลนะเออของตาไม่เพาะนะลาบเลือดบัดนี้นะพี่น้องบุญนะคะว่านามสกุลเจ้าของเนี่ยบ่มวนบ่คือนามสกุลเอ่ออันน่ะของยายเพิ่นว่าเตน้อยใจว่าซั่นนะคะนามสกุลลาบเลือดที่อยู่มาโดนโดนแล้วได้สามัคคีกันบ่เคยละหองละแหงกันว่าซานตาเพิ่นจมเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะดูอันน่ะตาคือสิอันน่ะอ่าอิหยังก็อ่ากินยาพิษซ่องหะใดนะคะบอกว่านามสกุลอ่าลาบเลือดนี่นะคะปองดองกันมาตลอดบ่เคยมีเรื่องมีราวมีความสุขมาตลอด ก็คือบ่ไปถามมึงลูกเขยเทวดาเจ้าล่ะพ่อใหญ่นะคะว่าลูกเขยเทวดาเจ้าอ่ะเป็นคนเอ่อนะคะสร้างเรื่องมาแม่นบ่ทำให้นามสกุลเจ้าเนี่ยค่ะมันเปลืองเอ่อมันแปดเปื้อนแม่นบ่เขาก็เลยนี่ล่ะค่ะนะเขาก็เลยบอกว่าเอออันน่ะมันสิมีความสุขได้จังใดนะคะเออร่มเย็นได้จังใดในเมื่อนะคะเขยเทวดานะคะเออเขยเทวดาเออสร้างเรื่องสร้างปัญหามานะคะเหตุในนามสกุลเจ้านะคะเดือดร้อนไปหมดนะคะมันบ่เป็นอันกินอันนอนนะคะหันหน้าไปทางไหนก็บ่ได้เขาก็ว่าลาบเลือดลาบเลือดเออนะคะพี่น้องแกงกันเองบัดนี้นะคะพ่อก็แกงกันเองบัดนี้ทั้งแกงทั้งอมทั้งขัวไก่จักเสียวจังไดละบัดนี้เออนะคิดเบิ่งเด้อ นามสกุลเจ้านี่มันบ่แม่นเกี่ยวกับไปโทษนามสกุลดอก มันเกี่ยวกับสันดานคนเข้าใจบ่ค่ะสันดานเจ้าบ่ดีอ่าเจ้าบ่ฮู้จักปรับปรุงเจ้าของอย่าไปโทษนามสกุล นะมันขึ้นอยู่สันดานคนคนมันรู้จักปรับปรุงตัวเองรู้จักอะไรผิดอะไรถูกนะคะบ่แม่นไปโทษผู้นั้นผู้นี้อ่าเจ้าของเป็นคนเดินออกจากบ้านนะคะเป็นคนที่คิดเองเออเองนะคะแล้วจะมาโทษนะคะยายไม่ได้นะคะโทษลูกหลานได้จังใดอ่าเจ้าของเฒ่าปานนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วยังไม่มีความคิดอ่ายังหลับหูหลับตานะคะก็ยังไปเออนอห่อหมกน้ำมัน ก็รู้อยู่แล้วคอยถามเจ้าเด้อพ่อใหญ่ตาเอ้ยนะคะฝากไปบอกถึงบักกันนานี่ละคุณนะคะอ่าไอ้ขี่คุกแน่กับอีเถือกเทิงเนี่ยนะคะ กูถามมึงไงการที่มึงเลี้ยงลูกยังเทวดาเนี่ย แล้วเกิดมือนึงเนี่ยศาลตัดสินออกมาว่ามึงเป็นผู้นะคะลงมือทำหรือเป็นฆาตกรหรือเป็นจำเลยจริงๆเนี่ยมึงติดคุกไปจริงๆหรือโดนประหารไปเนี่ยและอีเธอก็ต้องโดนนะคะแล้วใครจะดูแลลูกมึงกูถามหน่อยนะกูอยากให้มึงเนี่ยตาก็แก่แล้วนะอ่ะเออมึงแทนที่จะรู้ว่าเออนะกูจะแนะนำมึงนะในการที่จะนะอ่าให้ลูกมึงเนี่ยเอาตัวรอดเอง ในช่วงนี้มึงยังมีเวลา นะฮะฝึกให้มันขับรถไอ้คนโตนะอย่าให้มันเล่นเกมเออให้มันฝึกฝนอ่านการหนังสือ ไม่อย่างนั้นนะคะมึงก็ซื้อมอไซค์คันหนึ่งเนี่ยนะ เออรถมึงเยอะเกินเนอะมึงก็ขายไปซื้อรถปิกอัพเออนะคะเงินมึงเหลือเฟืออยู่แล้วมึงซื้อมอไซค์คันหนึ่งเนี่ย ฝึกแล้วก็ให้นะฮะลูกชายคนโตมึงเนี่ย ขับรถไปรับไปส่งไปโรงเรียนพร้อมกันกับไอ้คนเล็ก กับลูกมึงคนเล็กเนี่ย คือจะไม่ต้องนะฮะรบกวนตา ตาแก่ๆเนี่ยนะต้องตื่นแต่เช้าเนี่ยขับรถไปส่งหูตาไม่ดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ มึงคิดดูว่าถ้าเกิดนะมึงสองคนผัวเมียเนี่ยติดคุกไปเนี่ย มันจะต้องมีความรับผิดชอบด้วยตัวเอง มันจะต้องไปโรงเรียนเองไม่ใช่หวังให้ตาเพราะตาแก่แล้ว มึงต้องฝึกลูกมึง ให้รู้จักขยัน อ่ะไม่ใช่เล่นแต่เกม กินดีหรูหรา แบบจะขอทานออนไลน์ จะแบมือขอมันไม่ได้ ถ้ามึงติดคุกมาเนี่ยนะศาลตัดสินว่ามึงเป็นฆาตกรตัวจริงเนี่ย เอฟ ซี เขาก็หนีมึงหมด ถือเขาถือว่ายอมรับว่ามึงเป็นฆาตกรตัวจริงถ้าศาลตัดสินมานะ กูจะบอกมึงให้ มึงก็ไม่รอด YouTube เห็บหมาเขาก็หนีกันหมด เขาจะไปอยู่หาเพื่ออะไร นี่จุดสำคัญน่ะแล้วมึงหวังว่าลูกมึงสองคนน่ะจะหวังพวกยูทูบเบอร์เห็บหมาเนี่ยจะเลี้ยงลูกมึงเหรอ ใครๆก็ไม่มาสนใจแล้วเขาหนีกันหมด เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า นะความผิดอะความจริงมันหนีไม่พ้น การกระทำของมึง คดีนี้นะกูว่ามึงไม่รอดแน่นอนน่ะกูเห็นออกมาแล้วเนี่ย นะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนเนี้ย มึงจ่อจะหนีใช่ไหม มึงวางแผนจะหนีใช่ไหมกูถามมึงหน่อย มึงจะหนีไปอ่ะเอาแต่ตัวมึงไปแล้วลูกมึงอยู่เนี่ยนะอนาคตลูกมึงต้องเรียนหนังสือ มันต้องพึ่งตัวเองได้ มึงต้องฝึกฝนมัน ให้มันขยันให้มันรักน้อง ให้อย่าให้มันเล่นเกม ฝึกหัด มันขับมอไซค์อ่ะตื่นเช้ามาเนี่ยซักผ้ารีดผ้าให้น้อง ให้ตัวมันเอง เพราะอีเถอะมันก็ขี้เกียจอยู่แล้ว เด็กมันโตแล้ว อ่ะสิบหกสิบเจ็ดแล้วมันโตเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวมันก็มีเมียแล้วนั่น ถ้ามึงไม่ฝึกให้ลูกมึงอ่ะมีความลำบากตอนเนี้ยมึงติดคุกไปเนี่ยลำบากแน่ตาก็แก่แล้วอ่ะ เวลาเป็นอะไรกลางค่ำกลางคืนอ่ะ อ่ะใครจะขับรถเอาตาไปส่งโรงพยาบาลกูถามหน่อย มันก็ไม่พ้นนะแต่ พ้นลูกๆ แต่ตาก็ยังทำตัวแบบนี้น่ะไม่มีใครเขารักแล้ว ไม่มีใครสนใจแล้วยายก็ไม่เอา มึงต้องนึกถึงนะว่าอนาคตข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยมันไม่นานเกินรอ มึงต้องฝึกลูกมึง ให้รู้จักอดทนให้รู้จักขยัน นะตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือจะได้มีวิชา หรือมึงจะฝึกให้ลูกมึงเนี่ยเรียนหนังสือมึงโง่ๆสอบตกไปเป็นยามใช่ไหม คืออาชีพเก่าของมึงใช่ไหมไปเป็นยาม นั่นคือมึงบอกว่าเป็นยามเนี่ย งานสบายไม่ต้องทำงานหนัก นะใช่ไหม อันนั้นความคิดของมึงนะ ถ้ามึงอยากให้ลูกมึงอะไปเป็นยาม มึงจะปล่อยลูกมึงอย่างเงี้ยไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องเรียนก็ช่างปล่อยให้มันโง่ไปเนี่ย แล้วอย่ามาขอทานออนไลน์นะ ไม่มีใครบริจาคมึงนะเขารู้ว่า นะพ่อกับแม่เนี่ย นะคะเป็นคนผิด ในคดีนี้ แล้วมึงจะมีหนาว ถ้ามึงไม่ฝึกลูกมึง ให้มันรู้จักรักน้อง รักตา รักพี่รักน้อง เพราะตาเขาอะสายตาเขาไม่ดีแล้ว เกิดเขาล้มป่วยสักวันหนึ่งอะ ใครจะดู นะอีกไม่กี่เดือนแล้ว ศาลตัดสินมาเนี่ยตอนนี้ยังมีเวลา มึงจะเหาะจะหนีจะมุดไปทางไหนจะหนีไปทางไหนอ่ะ มึงอย่าลืมว่าเอาลูกมึงเอาไว้เนี่ย นะ ให้มันฝึกไปโรงเรียน รู้จักทำมาหากินเป็น อีกหน่อยมันก็เอาตัวรอดถ้ามึงติดคุกกันทั้งสองคน มันจะรู้จักเอาตัวรอด ไม่มีใครมาแยแสมึงหรอกเพราะมึงทำกรรมเอาไว้เยอะ เขาก็เกลียดลูกเต้ามึงไปด้วย นี่ไงเหตุผลที่ว่ายายเนี่ย ไม่รับตาเข้าบ้าน เพราะตาทำตัวเอง เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน ให้เป็นบทเรียน นะมึงก็ต้องดูว่าพ่อมึงอะแก่แล้วขนาดนี้นะ ให้แกพักผ่อน ให้ลูกมึงคนโตเนี่ยมันฝึกตื่นเช้ามาเนี่ย อะทำกับกงกับข้าว รีดพงรีดผ้าขับมอไซค์ไปซ้อนกันไปโรงเรียนโมโมะแม่แม่ ให้ตาแกได้พักผ่อน มึงฝึก อย่างนั้นตัวมึงเองมึงก็ต้องทำไม่ใช่มึงปล่อยพ่อทำ นะ แล้วไอ้เขยเทวดาทำไมไม่ไปส่งลูก นอนพุงกลาง ขี้เกียจสันหลังยาวต้องให้ตาแก่ๆเนี่ยนะ ต้องตื่นแต่เช้า อะแหกขี้หน้าขี้ตาไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน ทุกวันนี้โรงเรียนก็ไม่ไป ลูกมึงก็เรียนโง่ก็โง่อย่างมึงแหละ มึงไม่อายเหรอว่ามึงมาอวดอ้างแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยนะคะเป็นทนาย นะคะไอ้จังไร นะ ไม่มีการศึกษาเดี๋ยวมึงก็จะโดนเล่น นะถ้ามึงแอบอ้างว่ามึงนี่เป็นทนายเนี่ย มึงไม่ไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มีใบ เออประกาศใบ นะคะเอ่ออะไรอะใบศึกษาน่ะมึงจะมาอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยอุ้ยกูเป็นทนายนะกูเรียนทนายมันไม่ใช่ มึงจะหลงตัวเอง ขี้คุกก็ขี้คุกอยู่วันยังค่ำ กูจะรอผลงานของมึงแล้วกันว่าจะเป็นยังไง นะกูก็เตือนมึงไว้แค่นี้แหละกูหวังดีกับมึง สั่งสอนลูกมึงนะให้รู้จักอดทนแล้วก็นะเอาใจใส่เอาตัวรอดให้ได้ อีกไม่กี่เดือนศาลตัดสินเนี่ยพวกมึงกับคุกคุกคุกแน่นอน นะจะได้ไม่ต้องลำบากนะฮะ เอฟ ซี เขาอีกต้องร้องห่มร้องไห้เปิดบริจาคขอ พากันกินเที่ยวหรูหราจนเงินหมดแล้วทุกวันเนี่ยยังคิดไม่ได้อีก นะ อ่ะแค่นี้แหละอ่ะขอบคุณมากมายนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวป้าจะไปไลฟ์สดช่องกูรู้กูแฉ อย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะปวดฟันค่ะ